สวัสดีครับผมดรอุ๋งจากช่องเสวนาพาม่วน ในห้องสารของ World Wide Web เสวนา for you net วันนี้ดรอุ๋งอยู่ที่ตลาดโพสีครับการอบรมพนักงาน กลุ่มบริษัทศรีรุ่ง วันนี้ในหัวข้อการพูดต่อหน้าชุมชนครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศของการอบรมสัมมนาวันนี้กันครับ เชิญครับ
ไม่สบายนิดหน่อยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ปลาปลาใหม่ ปลา
เออโอ
ของค่ะ
โอเคโอเค ในการสื่อสารในการประสานงานบทบาทในการตัดสินใจ ถ้าเป็นหัวหน้าแล้วไม่ตัดสินใจลูกน้องก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วเราก็มาเรียนในส่วนของบทบาทของ ผู้นำ ตามธาตุต่างๆธาตุดิน ต้องมีความ เรียกว่า มีความมีหลักการการมีเหตุผล สอนคนได้มองคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็น ธาตุน้ำ ต้องรู้จักปรับตัวนะครับเหมือนน้ำซึ่งอยู่ในรูปภาชนะไรก็อย่าเป็นอย่างนั้น ในส่วนของธาตุน้ำนอกจากการปรับตัวแล้วการมีมนุษยสัมพันธ์ ใครเห็นใครทักคนรักคนชมกว้างขวางในวงสังคมประชานิยมกันทั่วไป จะทำอะไรก็ก้าวหน้าพวงวาจาสนับสนุนการยกใจชื่อเสียงเกียรติยศปรากฏไกลทำอะไรสมดั่งใจจินตนา ทำง่ายไหมมนุษยสัมพันธ์จำได้ไหม ยิ้มแย้มนำ ใช่ไหมครับแบนยิ้มแย้มนำจำชื่อได้ เห็นไหมนี่เห็นมนุษยสัมพันธ์ ชัดเจนไหม ยิ้มแย้มนำจำชื่อได้จับจิตจับใจหมั่นยกย่อง พี่ขิงพี่ขิงวันนี้แต่งตัวสวยจังนี่ นี่นี่ อันนี้ก็สวยนี่อุ้ยไม่แต่งหน้าเลยถ้าไม่แต่งหน้าสวยขนาดนี้แต่งหน้าสวยขนาดไหน นั่นเห็นไหม ยิ้มแย้มนำจำชื่อได้จับจิตจับใจหมั่นยกย่องเพียบพูนการฟังพร้อมมอบความสุขให้ความจริงใจ แล้วก็มาถึงในส่วนของ ท่าน้ำตัวนี้คือการสร้างทีมงาน คน nobody is perfect but a team may be ไม่มีใครสมบูรณ์ที่สุดครับเรามาเติมเต็มกัน ใช่ไหมครับเรามาเติมเต็มกันเออไม่งั้นเราจะเป็นนิทานเรื่องตากับตีน ถ้าเราผิด หัวหน้าไม่ถูกเสมอนะครับหัวหน้าผิดก็เป็นเนาะอันนี้สุดท้ายคือต้องมีจิตใจมุ่งมั่นคือธาตุไฟ นะครับ ยากแต่เป็นไปได้ไม่ใช่เป็นไปได้แต่ยาก อันคือในส่วนของต้องมีความคิดเชิงบวกนะครับ ต่อมาอีกอย่างหนึ่งครับมานั่งนี่ก่อนก็ได้ นั่งครับเออเดี๋ยวนั่งกับผู้บริหารหรือผู้บริหารมานั่งเลยกันนี่ อันอันต่อมาก็ในส่วนของธาตุผมธาตุจิตวิญญาณ ต้องมีพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เรามาดูพลัง แห่งความคิดครับ คนเรานั้นสำเร็จหรือล้มเหลว ชนะหรือแพ้เริ่มมาจากความคิดครับ ถ้าคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก คิดดีไม่คิดชั่ว คิดนอกกรอบไม่คิดในกรอบคิดนวัตกรรมคิดสร้างสรรค์ เราสำเร็จมาแล้วครึ่งหนึ่งครับ เราสำเร็จมาแล้วครึ่งหนึ่ง คนที่มีความคิดสร้างสรรค์คนที่มีพลังของความคิดออร่ามันจะออกนะครับ เห็นเดินมาเราเราจะเห็นความกระตือรือร้นในตาที่มุ่งมั่น รู้ลักษณะว่าไอ้หมอนี่จะไปฉลองโครงการแปดพันล้าน ซึ่งต่างจากคนที่ไม่คิดคนที่สิ้นคิด ไอ้นี่เราก็มองออกเหมือนกันว่ามันจะไปผูกคอตาย พอมันเหงามันเศร้า นะครับ ทำไมถึงบอกว่าถ้าเราคิดดีคิดบวกเราสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว อีกครึ่งหนึ่งคือเราต้องลงมือทำนั่นคือพลังแห่งการกระทำแต่นั่นสิ่งที่อาจารย์จะบอกให้ฟังต่อไปก็คือว่า ตรงนี้ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุนะ แต่ขึ้นอยู่กับความคิดนั่นคือพลังแห่งความคิดระหว่างคนที่มีฝีมือ สู้กันนะครับคนที่มีความคิดมากกว่าจะชนะ คนที่มีฝีมือเท่ากัน ความคิดเท่ากันคนที่มีไหวพริบมากกว่าคนนั้นจะชนะครับ อืมตรงนี้อันนั้นคือหนึ่งนะพลังความคิดนะ ต่อมานะครับพลังแห่งการกระทำพลังแห่งผลงานดร.นโปเลียนฮิลได้เขียนหนังสือปรัชญาชีวิตว่าต้องทำงานให้เกินเงินเดือน ทำงานให้เกินเงินเดือนคนประเภทนี้ครับอาจจะไม่มีความสง่าราศีเดินเข้าแถวอยู่ในแถวนี้ไม่มีความอะไรโดดเด่นนะครับ แต่เรื่องของการทำงานนี่สู้ตาย เออสู้ตาย นะครับเรามีนิสัยแบบ ทำงานเกินเดือนไหมเงินเกินเงินเดือนไหม กินข้าวเที่ยงเสร็จรีบไปกินเอ้าจะไปไหนยังไม่ถึงเวลาเลย โอ้พอดีนะลูกค้าไว้เผื่อเขาเข้ามาก่อนจะได้บริการเขาเลย เออ หรือแม้แต่น้องพลอยมีอะไรพี่ทำไหมพอดีงานพี่เสร็จแล้ว เออหรือพี่มีอะไรให้หนูทำไหม หนูอยากจะช่วยพี่ เรื่องงาน สิบเจ็ดนาฬิกา ก็ไม่ได้รีบกลับไม่กลับตั้งแต่ สิบหกสามสิบ เก็บของแล้ว สิบเจ็ดนาฬิกาก็ยังไม่เลิก สิบเจ็ดกว่าเอ้าทำไมยังไม่ยังไม่กลับอยู่ล่ะพอดีเตรียมไว้พรุ่งนี้จะได้สะดวกไม่ต้องมากวีกวีกวาดทำตอนเช้าทางแห่งบุคลิกภาพ บุคคลใดสูญเสียสิ้นบุคลิกภาพบุคคลนั้นสูญเสียสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างครับ ในโลกของการแข่งขันที่มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นตลอดเวลาหนทางหนึ่งของการมีชีวิตอยู่ได้ก็คือการพัฒนาบุคลิกภาพ ของตนเองให้โดดเด่นทะยานอยู่ในกลุ่มบุคคลแนวหน้า บางคนเกิดมาโชคดีมีรูปเป็นทรัพย์ ไม่ต้องพัฒนาอะไรปรากฏตัวมาคนตะลึง คนจะ ตะลึงถึงความสง่าโอ้ เป็น น้องนกยุง เป็นพี่ขิงเป็นพี่อรุณนะครับไม่ว่าจากการแต่งเนื้อแต่งตัวการพูดการจาความมุ่งมั่นความทุ่มเททัศนคติ อันนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเราเป็นบุคลิกภาพ รูปร่างหน้าตาถ้อยคำน้ำเสียง ถ้อยคำน้ำเสียงดีเจ ดีเจลูกทุ่ง กับดีเจลูกกรุงเพลงลูกกรุงต่างกันไหม ต่างกันเสียงนุ่มเสียงทุ้มผิดกันใช่ไหมครับ รายการเย็นวันนี้ ดีดี เสียงจะดีขึ้นนะเออแต่ถ้าเป็นลูกทุ่งเป็นหมอลำนะเป็นไอ้น้อพอเป็นน้องฝนตกบ่น้อหนาวเนาะเออย่างหนาวถิ่นยุคปีนี้ก็แต่ว่าเออเออนี่คือรูปร่างหน้าตาถ้อยคำน้ำเสียง จิตใจความรู้สึกนึกคิดความเชื่อหลัก ฐานะหน้าที่การงานความรู้ความสามารถเกียรติยศ เครื่องแต่งกายอาภรณ์เครื่องประดับอันนี้ก็เป็นบุคลิกภาพครับ อาจารย์ไม่ใส่แหวน ก็ไม่ทำให้อาจารย์ปิยวุฒิดูเร็วลง แต่ถ้าใส่แล้วดูดีขึ้นนะ เออดูดีขึ้นไหมเอ้า เออจริงไหมล่ะดูเออใส่แล้วดูดีขึ้นเออนะครับตรงนี้และสุดท้ายคือ กิริยาท่าทางมารยาท การแสดงออก อืม เวลาที่เพื่อนๆเห็นดร.แต่ไกลนึกว่าณเดชน์ครับ อืม
เออแค่ดีต่างถึงนี่
เออเออ
มองสอดเลย เออ แค่ดีมองสอดเลย
ว่าเห็นดู มังกรลำคือตรงไหนเนาะ พี่วุฒิไหมครับพี่วุฒิไหมนี่ ถ้าอาจารย์มีผมจะหล่อขึ้นขนาดไหนดูนี่ มีการอะไรอย่างต่อเนื่องไม่จบสิ้น คือยังไงครับ อาจารย์จริงๆนี่อาจารย์เป็นคนไหลหอบเลย เพราะบ้านสิ่งแวดล้อมมันทำให้หอบเพราะว่าบ้านเป็นไทยมวย เพราะมันไม่อยู่อย่างนี้มาเออ แม่เห็นไหมตียืดออกยืดออกพอเรานึกได้เราก็ยืดขึ้น นะอันนี้คือต้องทำตลอดเวลา ทำแบบท้องเหมือนกัน มีมีขี้พูดนะนี่นะลูกนะ เออจะต้องทำแบบท้องไว้นะเออดีเวลาเก่งถ่ายรูปเก่งกัน ให้อาจารย์ได้เลยนี่ เออมีคนบอกเนี่ยเออเรียกว่าต้องส่งซิกไม่งั้นขี้โพออกอืมเออนี่อันนี้คือ มันพัฒนาอย่างไม่จบสิ้นนะครับ